สนับสนุนโดย Garnier Light Complete Super UV Vita Active 14
ครั้งแรกญาญ่าเผยความรู้สึกณเดชน์เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ จุดจบที่เป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์กับเบื้องหลังคุณหมีปาฏิหาริย์ เปิดครัวต้อนรับเซนน้ำฟ้าพี่กอบสุขจากแม่ครัวคนใหม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีค่ะดิฉันสายฝนชีช้างค่ะ
สวัสดีครับผมมาร์ค ภัทริศ ณ นครครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 มีนาคม 2564 นะคะ เมื่อวานก็คงจะมีความสุขกันนะฮะ <laughs> ใครที่เสี่ยงดวงเอาใหม่นะ
เอาใหม่ค่ะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเอ้ยยังมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ
เฮ้ย
สรุปก็รอใหม่นะ
ค่ะ
นะชีวิตมีความหวังกันอยู่นะคะอ่ะมาที่บันเทิงต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวของออสการ์เนาะถือว่าเป็นรางวัลใหญ่
ใช่ครับออสการ์เขาจะมีการจัดในเดือนเมษายนแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งมีการเปิดโผผู้เข้าชิงรางวัลนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่ารายชื่อเนี่ยก็เหมือนกับตอนที่เป็นลูกโลกทองคำและ
ค่ะ
Critics' Choice Award เมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับโดยรวมภาพยนตร์เรื่องแมงครับเข้าชิงออสการ์รางวัลต่างๆมากสุดถึง10สาขาเลยนะครับสำหรับออสการ์ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 93 แล้วโดยงานประกาศรางวัลปีนี้จะจัดขึ้นครับ 25 เมษายน ซึ่งช้ากว่าปกติถึง 2 เดือนเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 นะครับที่น่าจับตามองคือเขาจะจัดงานยังไงรูปแบบไหนมีการเดินพรมแดงหรือเปล่าแล้วนักแสดงต้องมาที่งานหรือลุ้นที่บ้านได้นะครับล่าสุดฮะมีรายงานมาแล้วว่าจะจัดงานที่สถานที่เดิมคือที่ Dolby Theater แต่จะแยก location ย่อยอีกหลายจุดด้วยโดยจะเชิญนักแสดงมาร่วมงานเหมือนเช่นเคยนะครับ และคนนี้ครับคือคนที่ผมอยากพูดถึงเธอเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็คือ Viola Davis นะครับเธอถ่ายทอดบทบาทนักร้องในตำนานของภาพยนตร์เรื่อง Ma Rainey's Black Bottom แล้วก็สำหรับแฟนของเธอล่าสุดนะครับผมแฟนคลับก็สามารถที่จะเตรียมชมอีกหนึ่งบทบาทของเธอในซีรีส์เรื่อง First Ladies ครับที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับจะมารับบทบาทเป็นอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างมิเชลโอบามาพอมีข่าวออกมามีคนเอาภาพมา compare กันเยอะมากเลยว่าเธอเนี่ยแหละน่าจะแสดงบทบาทของสตรีที่มีอิทธิพลให้กับการบริหารประเทศส่วนหนึ่งได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมเพราะว่าเธอมี character ที่คล้ายคลึงกับมิเชลโอบามา
อุ้ย คล้ายมาก
ในการ empowerment แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สิทธิเท่าเทียมในสังคมด้วยคล้ายไหม
โดยเฉพาะรอยยิ้มรอยยิ้มเนาะ
เหมือนเลยอ่ะเนี่ยแหละ
ค่ะ
Viola Davis ครับ
ค่ะ มาที่ฝั่งบ้านเรากันบ้างนะคะ เรามาคลายร้อนกันด้วยการให้สัมภาษณ์แบบหวานๆของดาราคนนี้กันนะคะญาญ่าค่ะฝนเองเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์ญาญ่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะญาญ่าให้สัมภาษณ์กับโต๊ะข่าวบันเทิงเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มณเดชน์ค่ะ หลายคนจะจำกันได้ทำโปรเจกต์วันวาเลนไทน์ให้กับญาญ่าโอ้โหใหญ่โตเป็นสื่อนะคะ
ใช่
ค่ะ
ที่เป็นติดรูปคู่ไม่ว่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าบนทางด่วน
หรือว่าบนทางด่วน
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ณเดชน์ออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ค่ะตายาย่าบ้างแล้วแล้วก็เราก็ได้สัมภาษณ์เป็นที่แรกนะคะญาญ่าจะรู้สึกอย่างไร
เออ
และที่มีคนบอกว่าขนาดวาเลนไทน์ยังขนาดนี้ขอแต่งงานจะขนาดไหนไปฟังญาญ่าค่ะ
เออ
ยิ่งใหญ่ดีค่ะอ๋อ
เขาบอกล่วงหน้าไหมว่าจะทำให้อะไรยังไงหรือว่ามีหินอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ รู้พร้อมทุกคน
เห็นครั้งแรกจากไหนเอ่ย
แล้วทำงานอยู่ค่ะเหมือนแบบทุกคนก็แซวเรื่องแบบบิลบอร์ดบิลบอร์ดหนูก็เอออะไรเหรอ
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ก็ <laughs> ทุ่มเทดีค่ะอือหือ
เราได้ถามพี่เขาไหมว่าแบบทำไมยังไงถึงทำให้อะไรอย่างนี้
ถามเขาบอกว่าเขาอยากทำให้แค่นั้นเลยค่ะ simple อือหือ
มีอะไรตอบแทนไหมล่ะ
No ทุกวันคือ Valentine's Day
มีคนแซวอีกบอกว่าขนาดวาเลนไทน์ยังขนาดนี้ขอแต่งงานจะขนาดไหน
โอ้ยเอาให้ถึงวันนั้นก่อนค่ะ
มีไหมคะ
<laughs> จริงๆ หนูเป็นคน simple ค่ะแค่ทำนิดๆหน่อยๆก็ happy แล้ว
อืมค่ะ
นิดๆหน่อยๆก็ happy แล้วแต่ญาญ่าไม่ได้ไปถ่ายรูปกับสื่อที่ณเดชน์ทำให้นะเพราะว่าแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วญาญ่าติดงานถ่ายละครอยู่
ค่ะ อ๋อ
ไม่ต้องรอให้ถึงวันขอแต่งงานพรุ่งนี้วันเกิด
ค่ะ
รอจับตาดูกันดีกว่า
เออ <laughs> มาที่ละครของเราบ้างนะคะ ซึ่งก็จะได้ชมกันในวันจันทร์อังคารหน้าแล้วนะคะ
ค่ะ
นั่นคือเรื่องบาปอยุติธรรมนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้เราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ ซึ่งเพลงเนี่ยนะคะ เพลงประกอบค่ะ ก็ได้คิวสุวีระบุญรอดนะคะ มาถ่ายทอดอารมณ์ของพระเอกนะคะ ซึ่งน้ำเสียงเนี่ยที่คิวเขาถ่ายทอดอารมณ์มาเนี่ยก็จะดุดันทรงพลัง เพราะว่าพระเอกของเรื่องที่รับบทโดยบอยปกรณ์เนี่ยนะคะ ต้องไปเผชิญกับชีวิตที่มืดมนไร้หนทาง รอวันที่จะได้ดับแค้นในใจนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสตอบรับจากแฟนๆก็บอกว่าเพลงเนี่ยมันขนาดนี้แล้วละครก็จะสนุกขนาดไหนนะคะเราก็ต้องเอาใจช่วยเฮียบอยกันสุดฤทธิ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้เห็นว่าบอมธนินเนี่ยเล่นร้าย ถึงร้ายบอกว่ายังไงก็รักนะคะ
นี่กระแสนะคะ
เอาเราไปฟังเพลงกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ทิ้งให้ตายอยู่ในความมืดมน จะมีใครไหมสักคน ปล่อยฉันพ้นพันธนาการดับแค้นในใจก่อนหมดลมหายใจ
รู้สึกว่าร้องค่อนข้าง ยาก เพราะอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยหลังๆผมไม่ค่อยได้ร้อง ดนตรีหนักๆแบบนี้ มานานพอสมควรก็ ยากแต่เราก็เต็มที่ในแบบของเรา ความรู้สึกของ ตัวเอกของเรื่อง เหมือนเป็นคนที่อยู่ผิดที่ผิดทางแล้วก็มีความ แต่จริงๆแล้วข้างในก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ เลวร้ายขอฝากเพลงละครที่ชื่อเพลงว่าทางรอดนะครับเป็นเพลงประกอบละครเรื่องบาปอยุติธรรมนะครับก็ รับชมกันเยอะๆแล้วก็รับฟังเพลงประกอบไปด้วยเพื่อเพิ่มความอินไปกับละครหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขอฝากไว้ด้วยหวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมทั้งเพลงและละครนะครับ
ค่ะ MV ก็เข้าไปติดตามได้ใน YouTube Ch3ThailandNews นะคะ แล้วก็ส่วนละครค่ะ จันทร์อังคารที่ถึงนี้ได้ชมกันแน่ ๆ ค่ะ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าน่าสนใจมากๆเลยเพราะเราจะไปดูเบื้องหลังฉากสุดท้ายของนิวชัยพลในดวงใจในมนตราและจุดจบที่เป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ในละครคุณหมีปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ยังไงตอนนี้พักกันครู่เดียวครับ
ละครดวงใจในมนตรานะคะ ก็เหลือ 2 ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คืนนี้กับคืนวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ฝนเองก็มีเบื้องหลังนะคะ ไฮไลท์เลยทีเดียวนะของละครเรื่องนี้
ใช่ค่ะ คือตอนนี้หลายคนเริ่มจะทายกันแล้วนะคะว่าเอ๊ะใครคือพันธิราหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหลักก็คือวิภูที่รับบทโดยนิวชัยพลค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราเลยมีเบื้องหลังฉากสำคัญสุดท้าทายของนิวชัยพลมาให้ชมกันนะคะ เป็นฉากย้อนอดีตค่ะ หนุ่มนิวบอกว่าท้าทายมาก แล้วก็ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน เพราะว่าต้องเล่นเป็น2บุคลิกสลับไปมาด้วยนะคะ
ค่ะ
บุคลิกแรกจะเป็นวิภูที่อ่อนแอสิ้นหวัง อีกบุคลิกคือวิญญาณที่มีดวงจิตแรงกล้านี่และยังต้องมีเทคนิคการถ่ายทำโดยมีกระจกด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ ไม่ ขี้แพ้ ไม่ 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 ผมไม่ใช่คุณ ผมไม่ใช่คุณไป เป็นอีกหนึ่งซีนที่ยากมากครับ แล้วยิ่งกับ กระจกมันเป็นเหมือนมีวิญญาณสองตัวในการที่มันตีเข้ามาในตัวเรา เราก็จะเหมือนว่าโดนสลับวิญญาณข้างในเนี่ยเปลี่ยนไป บางทีเป็นประโยคนี้เป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งก็ค่อนข้างท้าทายนะแล้ว ก็ไม่เคยเล่นอย่างนี้มาก่อนเหมือนกันต้องบอกว่าตอนอ่านบทเนี่ยผมอ่านบท พอมันได้เราได้เปิดเผยตัวตนอย่างแท้จริงปุ๊บแบบมันสนุกขึ้นมันขึ้นเพราะเราทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราอยากทำแล้ว เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมันขึ้น และก็สะใจมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนก็ฝากติดตามด้วยครับกับดวงใจในมนตรา
แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราเห็นนิวเนี่ยเขาไม่ได้ใส่สูท
ใช่เพราะว่าเป็น flashback ย้อนอดีตของเขา
ค่ะ
อ๋อแต่ปัจจุบันคือใส่สูทตลอด
ใส่สูทตลอดนะคะอ่ะมาที่กองนี้บ้างค่ะ
ใช่
กองละครคุณหมีปาฏิหาริย์ของป้าแจ๋วนานๆป้าแจ๋วจะบอกว่าอนุญาตให้เรานำเสนอข่าวเบื้องหลังได้นะคะ
คุ้มค่านะคะ
วันนี้ก็เป็นเบื้องหลังฉากดราม่าค่ะ เป็นฉากที่10 หมื่นนี่เป็นชื่อของพ่อของพี่นัทนะคะ ซึ่งรับบทโดยพี่ชายชาติโยดมค่ะ
ค่ะ
รับไม่ได้นะคะกับการที่ลูกคือพี่นัทเนี่ยเป็นชายรักชาย แล้วก็มาเห็นว่าพี่นัทซึ่งรับบทโดยจ๊อบ ทัชพลเนี่ยนะคะมาอยู่กับตาทาน
ค่ะ
ซึ่งรับบทโดยยูโด ก็เลยเกิดระเบิดอารมณ์ใส่กันซึ่งเบื้องหลังฉากนี้ป้าแจ๋วก็มาคุมเข้มด้วยตัวเองเลย
มากอดเองอีกแล้วนะคะ
เอามากอดเองที่มาคุมนี่คือมากอดใช่ไหมคะ
ออกคุมเข้มนี่คือมากอดเอง
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่เรียกว่าต้องทำอารมณ์กันอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็เป็นหนึ่งปมดราม่าที่สำคัญของเรื่องด้วยนะคะแต่ว่าเห็นบอกว่างานหนักเรื่องนี้เนี่ยมาอยู่ที่หนุ่มจ๊อบค่ะเพราะว่าต้องรับแรงปะทะของพ่อคือพี่ชายนี่แหละอยู่หลายครั้งส่วนทางด้านของยูโดเองเนี่ยนะคะก็ต้องทำอารมณ์ในการบอกลาคนรักครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าติดตามแล้วก็ท้าทายนะ
อ้าว
เตือนมาหลายครั้งแล้วคือถ้าในเรื่องเนี่ยคือแบบตั้งแต่เด็กๆแล้วบอกเขามาตลอดว่าอย่านะอย่าให้รู้อย่าให้เห็นไม่เอาไว้แน่
ทำใจแล้วล่ะเดี๋ยวจะบอกลากันแล้วล่ะ ท่านพ่อก็เข้ามาพอดี กระเด็นเลยครับผม
ฉากเนี่ยมันต้อง ช้าค่อยๆพูดค่อยๆแบบ ให้ความรู้สึกกับเขา
ป้าแจ๋วเดินมาบอกหลายรอบมากทุกครั้งที่เล่นเนี่ยมีอย่างเงี้ยจริงๆนะมีอย่างเงี้ยจริงๆมันก็คือส่วนหนึ่งของสังคมแหละด้วยวัยด้วยยุคที่แบบความเชื่อมันจะ แตกต่างกันแต่ในยุคสมัยนี้มันถึงเราจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วหรือว่าอะไรมันก็ยังมีอยู่
จุดจบแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆเลยก็ว่าได้
หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะฮะแต่ว่าปาฏิหาริย์จะเริ่มเมื่อไหร่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นปาฏิหาริย์ยังไงแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง
โอ้โหนี่ถ้าไม่บอกว่าพี่ชายรับบทเป็นพ่อเนี่ยนะคะนึกว่า
ตีเนียนอ่ะ
เป็นเพื่อนกันเลยนะคะ
พี่ชายพี่ชายเป็นพี่ชายเป็นพี่ชาย
พี่ชายดูเด็กอ่ะ
พี่ชายพี่ชาย
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าครับน้ำฟ้าธัญพัฒน์หรือล้อมดาวจากแม่ครัวคนใหม่พาสองแขกรับเชิญที่จะมาสร้างสีสันในละครมาพูดคุยกับเรานะครับแม่กอบสุขและหนุ่มเซ้นสุภพงศ์ตอนนี้พักกันครู่เดียวครับ
ค่ะ
น้ำฟ้าเตรียมเปิดบ้านต้อนรับสองนักแสดงรับเชิญสุดปังของแม่ครัวคนใหม่ทั้งตัวละครลับอย่างแม็กซ์รับบทโดยหนุ่มเซ้นสุภพงศ์ และการ return ของเจ๊คิมรับบทโดยแม่กอบสุขจารุจินดาที่จะมาพลิกเรื่องราวให้เข้มข้นขึ้นอีกเลเวล ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 1 ทุ่มตรงทางช่อง 3 กด 33
ผู้จัดก็ยังคงทุ่มในเรื่องของค่าตัวนักแสดงไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะสำหรับแม่ครัวคนใหม่นะคะ
ใช่เหรอคะ
วันนี้ค่ะล้อมดาวหรือรับบทโดยน้ำฟ้านะคะก็พาสองนักแสดงรับเชิญมาพูดคุยกับเรานะคะสวัสดีค่ะพี่กอบสุขสวัสดีค่ะน้องเซน
สวัสดีค่
สวัสดีค
น้ำฟ้านะคะ
ะ สวัสดีผู้ชม
่ะ
ให้น้ำฟ้าแนะนำเลยสำหรับสองนักแสดงที่จะมาสร้างสีสันให้กับละครแม่ครัวคนใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาใครก่อนคะสองผู้ยิ่งใหญ่หรือว่า
นี่ก่อนดีกว่าค่ะ อากอบของเราค่ะ
ค่ะ
อากอบรับบทเป็นเจคิมค่ะ
ค่ะ
เจ
มาคู่กับเจ๊หงด้วย
ใช่ค่ะ
เจ๊หงรับบทโดย
ปายุ
ปายุอายุนะคะค่ะเจ๊คิมมาสร้างสีสันในด้านไหนยังไงคะ
คือว่า อวยพรอะในเรื่องอะ
อวยพร
อวยพรอะเขาบอก
อวยพรตั้งแต่เปิดตัวเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวละครที่ชื่ออวย
อ๋อ นึกว่ามาอวยพรแบบ
ไม่มีอวยอยู่แล้วรุ่นนี้มาเนี่ยทวงหนี้อย่างเดียว
teaser
อ๋อทวงหนี้
ไม่ใช่ฮะ
มาทวงหนี้สร้างความวุ่นวายให้บ้านเขาอะมาทวงหนี้เพื่อที่จะให้ว่าที่คนจะมาเป็นสะใภ้เนี่ย
ค่ะ
ให้มันถอย
เออ
จะได้รู้ว่าบ้านนี้มีหนี้เยอะจะได้ไม่มาตอแย
อ๋อเรียกว่ารับจ้างมาแสดงตบตา
ถูก
ค่ะ
ตบตาอย่างเงี้ย
ตบตา
พอต้องดึงวิญญาณเจ๊คิมจากละครที่เราเคยเล่นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วกลับมาเป็นยังไงบ้างครับเจ๊
ก็ มากับพี่ยุ
เออ
คืออุน่ะเขาบอกว่า แม่มาเล่นให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอก เออโอเคแต่ต้องไปถามประยุนะว่าประยุเขาจะเล่นได้ไหมอะไรมาเล่นให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็ไปอ้อนประยุให้มาเล่นเป็นสองคน
อืม
เจ๊คิมและเจ๊หงในสองจากสองผู้ยิ่งใหญ่ซึ่ง
อ่า
คิดว่าคนดูคงคิดถึง
ค่ะ
อาจจะคิดไปเองเปล่าไม่รู้แต่เราคิดถึงประชาชน
เออ เออ
แล้วผู้จัดเขาจ่ายค่าตัวไหมคะ
ค่าตัวเขาโอนเข้าบัญชีหลานไปแล้วค่ะมาเฟืองมาไฟโอนบัญชีเข้าลูกเขาอะค่ะ
อ่า
อ๋อ
ยังไม่ได้เลย
แล้วเวลาเล่นกับ นิดนึงค่ะเวลาเล่นกับอายุเป็นยังไงคะอิมโพไวไหมคะหรือว่ามีบทหรือว่ายัง
ก็มีเพิ่มไปอะไรเงี้ย
ไม่น่าจะมีบทนะ
คือเขาบอกว่างี้เขาบอกให้เข้ามาทวงแบบจริงจังแต่เอาขันขำขัน
อืม โอ้จดนะ
ก็ยุ่งเหมือนกันนะเอาจริงจังแล้วขำด้วย
เดี๋ยวเราคงได้ดูกัน
เดี๋ยวได้ดูกัน
ว่าจริงจังแล้วขำแบบไหนอ่ะมาที่นี่
นะ
เซน
ก็น้องเซนค่ะก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเป็นมายังไง
ครับ
ถึงได้มาเล่น
ก็ได้รับความกรุณาจากพี่อูเนี่ยนะครับผมแล้วก็คุณแม่กอบสุขที่แบบว่าชวนมาเล่นครับใช่จริงผมก็ดีใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่แบบมีโอกาสได้ร่วมงานแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นลักษณะละครแบบนี้เลย
อ๋อเพราะส่วนใหญ่เราถนัดพวกซีรีส์
ใช่
ซีรีส์
วาย
ใช่ครับผมจะเป็นซีรีส์อะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ครับผมก็ตื่นเต้นมากพอได้มาเล่น
ซีรีส์อ๋อ เป็นละคร
เป็นละครครับใช่
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะมันต่างกันยังไงคะเวลาเราเล่นซีรีส์มันก็จะมีวิธีอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วกับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ละครก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ
ผมรู้สึกว่าซีรีส์มันจะมีความแบบว่าเหมือนคล้ายๆหนังอะครับมันจะเล่นเล่นไปแบบจะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าความชัดมันจะไม่ชัดเมื่อกี้คุยกับน้องเหมือนกันว่าเหมือนตรงนี้มันจะชัดกว่ามากอะไรเงี้ยเราจะต้องเล่นใหญ่กว่าอะไรเงี้ยหรือว่าคำพูดบางคำคือแบบว่า
ค่ะ อ่า เออเออ
เวลาอย่างซีรีส์จะเป็นวัยรุ่นพูดใช่ไหมครับอาจบางคำอาจจะไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นแต่พอมาเล่นละครคือแบบต้องพูดชัดทุกคำเลย
อ่ะ ค่ะ
แสดงว่าโดนหลายเทค
อ๋อ
เอา แบบซีนแรกๆครับ พูดชัดกว่านี้ลูกขอเร็วช้าๆถ้าพูดเร็วไปจะดูเป็นวัยรุ่นลูก
เออ
ได้ครับพี่
ใช่หนูว่าเหมือนวัยรุ่นนะคะเราจะติดเล่นกันที่เหมือนรวบคำไม่ได้แบบว่าให้น้ำ
<laughs> แล้วเราก็ลองดูครับ ครับ
ชัดทุกคำ
หนักกับทุกคำใช่ค่ะ
เออค่ะแล้วในเรื่องนี้เกี่ยวพันโยงใยบอกได้ไหมกับใคร
ล้อมดาวเลยครับ
ล้อมดาวเลย
ใช่ในตัวละครผมแม็กเนี่ยเป็นคนรักของล้อมดาวเป็นแฟนของเขานี่แหละที่อยู่ที่อเมริกา
ค่ะ อ๋อที่พูดภาษา
ค่ะ
ใช่
ฝรั่งกันตลอดเวลาเนี่ยนะคะ
ใช่ที่
ใช่ครับ
ที่แอบไปแบบคุยโทรศัพท์
speak English ใช่ค่ะ
ใช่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 
ใช่เนี่ยแหละค่ะคุยกับเขาเนี่ยแหละค่ะ
ใช่คือเราคุยกันว่าเราจะแต่งงานกัน
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยตอนกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
อ๋อ
ใช่
กลับมาทำตามคำสัญญา
อ
อืม
ใช่
ืมค่ะ
ซึ่งเราก็มาหาเขาเนี่ยแหละครับแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าพอมาหาเขาแล้วเนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต้องติดตามในละคร
สวยอะไรขนาดนี้อ่ะ
โอ้
อืม
มีผู้ชาย
นะ เป็นไฝดำคุณหมอปลารามก็เริ่มชอบละนะมาเป็นแบบว่า
ในละคร
เป็นล้อมดาวผู้ชายก็กลับ
ล้อมดาว
มีรักเก่าอยู่ด้วย
มาทำตามสัญญา
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เล่นยากไหมคะสวยๆเนี่ย
โอ้ยยากมากเลย <laughs> ก็ยากค่ะยากเพราะว่าหนูว่าด้วยความที่ยังไม่ได้แบบว่าตอนเราเจอกันแรกๆเราก็ยังไม่ได้รู้จักกันแหละเนาะ
ค่ะ
มันก็ยังมีความเขินกันอยู่เวลาเล่นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วตัวแม็กซ์กับล้อมดาวเนี่ยเป็นแฟนกันซึ่งน่าจะเป็นมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ
เออ
ถึงขั้นว่าแบบว่าอยากจะแต่งงานกันแบบว่าตกลงแต่งงานกันแล้วเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการแบบ
หมอคะ นี่คุณแม็ก แฟนของดาวที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
อา ไว้ใจกันจับตัวกันนู่นนี่นั่นบ้างแต่ว่าแรกๆเราก็เขินกันอะเนาะ
ครับ
ก็แบบว่า
ถามเป็นเรื่อง
ใช่ก็บอกว่าบีบพี่อุพี่กิฟก็แบบบีบว่าเนี่ยกอดมันก็ต้องกอดให้มันดูแบบรักกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อโอ้มีฉากกอดด้วย
ก็ มีเมื่อกี้เห็นในรูปก็มี
ครับ
เออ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 
spoil ไหม
แล้วไม่
ไม่
เราก็อยากรู้ว่าเป็นฉาก
เชิญชวนเชิญชวน
เป็นฉากที่เชิญชวนมาก
เชิญค่ะเชิญชวนใช่
ใช่ครับ
อืม
แต่จริงละลายพฤติกรรมกันเร็วครับเพราะว่าแอบรู้จักน้องสมัยเรียนมัธยมด้วยกันก่อนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อรุ่นน้องมัธยมเลยเหรอ
ใช่
อ๋อจริงๆอยู่คนโรงเรียนครับผมเรียนชายล้วนผมเรียนอัสสัมชัญแล้วแบบว่าเหมือนน้องอะมางานโรงเรียนแล้วผมอะจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่โรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ใช่ที่จะคอยแบบคอยจัดแจงคอยช่วยคอยดูแลคนที่มาอะไรเงี้ยเป็นแผนกต้อนรับ
แล้วรุ่นพี่หล่อขนาดนี้สมัยเด็กๆหนูกรี๊ดไหม
หมอคะ
ไม่
นี่คุณแม็ก
<laughs>
แฟนของดาวที่เพิ่งกลับมา
ไม่แบบอุ้ยรุ่นพี่โรงเรียนนี้หล่อมาก
คือโรงเรียนเขาเป็นโรงเรียนพี่เขาเป็นโรงเรียนที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องผู้ชายหน้าตาดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูอะไปทำกิจกรรม
ค่ะ ทำกิจกรรม
โอเคต่อ
หนูไปทำกิจกรรมหนูก็ไม่ได้โฟกัสที่ผู้ชายหนูโฟกัส
อ่า อ๋อ
อารมณ์สวยลงสวย
อ๋อ โอ
โฟกัสที่กิจกรรมมากกว่า
สวย
ครับ
อ๋อเข้าใจละ
ค่ะ แต่หนูอ่ะจำไม่ได้ว่าเคยเจอพี่แต่พี่เขาจำได้ค่ะว่าแบบ
ใช่ใช่
อืม
เคยเห็นหน้าผ่านๆเฮ้ยแสดงว่าหนูก็อยู่ในความสนใจ
ผมว่าต้องจำได้เพราะว่าถ้าผมต้องติดแขกรับเชิญไง
อ่าต้อง
อ๋อ
แล้วซึ่งถ้า
ติ๊กว่ามีใคร
โอเคโอเค
ผมจำไม่ได้นี่คือแบบ
บ้าง ไม่ได้แล้ว
ไปละ
ไม่ได้ละ
อืม
เออ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนที่
แต่น้องอาจจะเห็นผมผ่านๆแบบ
ค่ะ
ตอนนั้นที่รับรองอะผมแค่เหมือนเดินไปคุยกับน้องแค่ไม่กี่ประโยคเองมั้ง
คุ้นคุ้น
อืมอืม
ใช่แล้วก็แบบว่าผมก็แบบว่าไปทำอย่างอื่นต่อเพราะผมแบบตอนนั้นมีเนตงานอื่นอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะอ้าวเรียกว่ามาลำลึกถึงความหลังกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ ใช่
<laughs> มาดูละครบ้างว่าละครนะ วันนี้ พุธพฤหัสศุกร์นี้สัปดาห์นี้เนี่ยนะคะจะเป็นยังไงคะเจ๊คิม
จะกินรอบวงไหม
อ๋อ
เจ๊คิมจะ
คะ
เจ๊คิมเป็นยังไงคะเปิดตัวไหน
เปิดตัววันนี้เลยไหมฮะ
เจ๊คิมมาวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อย่ากระพริบตานะคะ
เพราะว่าออกแป๊บเดียวเหรอคะ
ทำไมคะ ไม่ออกเยอะอยู่ค่ะ
เอาเจ๊คิมมาซีนเดียวเหรอ
ฮะ
เจ๊คิมมาไม่มากค่ะ
มาไม่มาก
มาไม่มากค่ะ
ค่ะแต่ว่าเล่นเยอะ
มากับพี่ยุเนี่ยคู่เนี้ยมาไม่มาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเล่นเยอะนะเล่นใหญ่มาไม่
แต่ยิ่งใหญ่
เล่นใหญ่
เพราะห้ามกระพริบตา
ถามว่าเล่นใหญ่ไหมเล่นใหญ่เพราะว่าต้องทำให้เขาเชื่อให้ได้ว่าเรามาทวงหนี้ให้ลิกาเชื่อเลยล่ะว่าแม่ว่าที่แม่สามีเนี่ยเป็นหนี้
อ่า อ่า
บ้านนี้มีหนี้
มากคุณจะ
ถังแตก
ไม่ได้เงินจากที่นี่แน่
อ่า ค่ะ ส่วนของเซนเองก็ต้องลุ้นกันว่า
ครับ ต้องลุ้นครับ
จะออกมาซีนไหนเมื่อไหร่ยังไง
ใช่อยากให้ดูทุกตอนแหละครับเพราะว่าจริงๆผมว่ามันมีความเกี่ยวข้องแหละเพราะว่าถ้าเรารู้แบบว่าอย่างหมอปลำเองกับล้อมดาวอะครับมันจะมีเรื่องราวส่งผลถึงแม็กต่ออะ
เออ ค่ะ เออ
ใช่เลยอยากให้ทุกคนดูทุกตอนครับรอติดตามทุกตอน
อ๋อจะได้แบบเวลาเปิดตัวแม็กก็อ๋อเข้าใจละ
ครับประมาณนั้น
ว่าทำไมตัวละครตัวนี้จึงมีความสำคัญนะคะ
ใช่หรือตอนคลายปมด้วยนะจริงๆอย่างแม็กเนี่ย
อ้าวแล้วนี่อะไร
อัน
เป็นอีก
ฮะ
นี้ไม่ใช่
ปมหนึ่ง
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่พี่เสนี่พี่กัต
นี่ใครคะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่แม็กซ์ในเรื่องใช่ไหมครับ
นี่พี่กัตฮะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ตกนี่ช็อกเลยอ่ะนี่พระเอกของเรื่องครับ
นะฮะ โอ้ครับ
นี่พี่ออกัสค่ะ
นะฮะ
อ๋อเหรอตายแล้ว
พี่กัต
คือเอาตรงๆว่าคือผมรู้จักพี่โอกัสมานานมาก
เออ
เออ
ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย
อ๋อไม่น่าสตันเลยนะฮะเมื่อกี้
ก็เลยแบบพอเห็นครั้งแรกเลยแบบว่าเออพี่เขาเป็นผู้หญิงก็ดูสวยดีนะครับ
เออสวยดีนะเอออ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
สวยสวย
ส่วนของ ไฟดำล้อมดาวจะเป็นยังไงต่อคะ
ค่ะ เรื่องราวเหรอคะ
ตอนนี้เหมือนกับหมอประลำเขาเริ่มแบบรู้ไตแล้วนะโอ้
เขารู้แล้วค่ะจริงๆแล้วคือเขาว่าจับเราได้แล้วแหละว่าเราปลอมตัวมาแต่คือเขาพยายามทำให้เรายอมรับว่าเราอะเป็นล้อมดาว
เออ ค่ะ เออ
โดยเขาก็เลยหาวิธีแกล้งทำนู่นทำนี่เราไปแกล้งเขาเขาก็แกล้งกลับอาทีนี้เขาแกล้งมาเราก็เลยแกล้งกลับบ้างมันก็คือแกล้งกันไปแกล้งกันมาหยอกล้อกันนะคะมันก็เลยทำให้เกิดเป็นการตกหลุมรักขึ้นโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ นี
นี่
ต้องรอติดตามช่ม่กันนะ
นี
ใช่
ครับแล้วก็กิจกรรมก็อย่าลืมนะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่ครัวคนใหม่ติดไฟพารวยนะคะส่งได้จนถึง 5 ทุ่ม 59 นาทีวันนี้เท่านั้นแล้วนะคะ
เท่านั้น
เออ
59 นาทีนะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมเองก็
59 นาที
เดี๋ยวดิ
ตอนนี้เรียกว่าตอบรับดีมากเลยนะคะเลยเดี๋ยวมาตัดสินกันวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะ
ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คะ
มากนะคะ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะแล้วเราจะปิดท้ายรายการวันนี้นะคะด้วยตัวอย่างของผู้
ะ
อืม
เข้าร่วมเล่นกิจกรรมของเราแต่ย้ำนะคะยังไม่ได้ชนะนะให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะปิดท้ายด้วยความสนุกสนานค่ะลากันไปเลยสวัสดี
อ่า
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อยากจะรู้ ว่าฉันมันเป็นอะไรบอกหน่อยได้ไหมใช่รักหรือเปล่า ก็มันอยากจะรู้ ทุกๆวันไม่เหมือนเก่าตั้งแต่เธอได้เข้ามาทำให้โลกทั้งโลกของฉันเปลี่ยนไป อยากจะฝันถึงเธอไม่อยากฝันถึงใคร อยากจะให้หัวใจเราตรงกัน